ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ ไฟเย็นพบประชาชน
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับก็มาพบกันเช่นเคยกับรายการไฟเย็นพบประชาชนนะครับผมคุณทองไฟเย็นครับ
ับ ไฟเย็นพบประชาชนครับ ผมจอมไฟเย็นครับ
ผมพอร์ตไฟเย็นครับ
ครับแล้วก็เช่นเดิมนะครับคุณลุงสนามหลวงก็ standby อยู่ในสายรอเราเช่นเดิมนะครับวันนี้ป๋าจอมเราจะเปิดศักราชด้วยอะไรครับเป็นถึงไหนแล้วครับป๋าจอม
ครับ อ่าก็มีเรื่องของควันหลงจากการไลฟ์สดของอาจารย์ประวิงกับอาจารย์สมศักดิ์เจียมพร้อมกัน
อ๋อยัง
อ๋อครับ
นะครับเมื่อกี้
ไม่เลิกเหรอครับ
ยังไม่เลิกเหรอ
มีคนดูเป็นแสนนะครับแล้วก็มีคนเสนอให้อาจารย์สมศักดิ์เจียมโฆษณาขายของไปขายครีมด้วย
ไปขายครีมนะครับ อืม
เอ้าสมศักดิ์เจียมเขาก็ยอมรับในสวัสดีครับพี่น้องพบกับสมศักดิ์เจียมทีวี
คือคือ ไม่ใช่
ครับ
ก็คือมีคนเสนอว่าเนี่ย อันนี้ประมาณหกชั่วโมงหลังจากมีการไลฟ์นะครับมีคนนับจำนวนคนดูบอกว่าต้องใช้เรือนจำบางขวางถึงสามแห่งด้วยกันถึงจะบรรจุคนที่ติดตามสดไลฟ์ของอาจารย์สมศักดิ์กับ
ผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องไปเทียบกับเรือนจำวะ
ปวินด้วย เอ้าถ้าเรื่องพวกนี้มันผิดกฎหมายไงอ่า
อ๋อ
ถ้าจะทำให้เรื่องพวกนี้ไม่ผิดกฎหมายเนี่ยตอนนี้เป็นแสนวิวแล้วคุณต้องใช้เรือนจำบางขวางอีกหลายๆเรือนจำเพื่อจะขังคนที่คิดเหล่านี้
อ๋อ
อืม
อ่า
ถ้าไปขังที่จปรล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่คนที่เขาไปดูเขาเข้าไปเม้นติเตียนกันนะครับ
อ่าก็เพราะว่าจ้าไม่ได้จ้าเดี๋ยวติด
ว่าว่าว่า
เออถ้าจ้าเดี๋ยวคุกครับตอนนั้นต้อง
คุกไง
เหรอ
ติเตียนไว้ก่อน
ต้องติเตียนเออ
เหรอ
เออ ถ้าถ้าเจออะไรอย่างนี้ต้อง
ต้องติเตียนครับ
ต้องติเตียนไว้ก่อนคือ
ครับ
อ่าเมนด้าก็ต้องเมนติเตียน
ประยุทธ์บอกอย่างนั้นนะครับ
เห
นะอ่า
ก็เลย
รอ
อ่า
ก็เลยมิติเตียนกันเพียบเลยครับ
เออ
อ๋อ
เจอเจออะไรที่เกี่ยวเข้าข่ายหมิ่นก็ติเตียนไว้ก่อน
เฮ้ยอย่างนี้ไม่เม้นแล้วโดนไหม ถือว่าเราทราบ
<laughs> ก็ติเตียนแล้วไง
เอาใช่ไหมล่ะ เอาไอ้เฉยไม่พูดไม่พูดมึงเอายังไง
เอาที่เขาเล่น
ก็ใช่ไงก็ก็
เออ
ดิ
ติเตียนแล้วไงเออก็รอดแล้วจริงๆไม่
เหรอเหรอ เออ
อ่ายังไงก็ถ้าอาจารย์สมศักดิ์เจียมสนใจจะโฆษณาผมนิดนึงแนะนำอัลบั้มของวงผมให้หน่อยแล้วกันนะครับ
รอดหรอก
เออ
เออช่วยช่วย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ช่วยโปรโมทวงเราหน่อย
จะจะถ่ายทอดเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะเกี่ยวสัญญาณ
อ่า
เออเฮ้ยจริงๆมีคนเสนอให้อาจารย์สมศักดิ์เจียมจัด
เราเนี่ย
YouTube นะ
ฮะ
อ่าแบบสอนวิชาประวัติศาสตร์อะไร เอชเอส
เออ
หนึ่งหนึ่งสองอะไรอย่าง
ผมกับผมเนี่ย
เฮ้ยวิชาประวัติศาสตร์ไปอ่านในหนังสือเราต้องไปวิเคราะห์การเมือง
เงี้ย
คือมันไม่มีการโต้ตอบไง
ไม่ไม่ไม่คือสอนสอนแบบ อาจารย์สมศักดิ์เคยเป็นอาจารย์เนี่ยคือหลายคนที่เขาเป็นนักศึกษาเขาอยากฟังการสอนของอาจารย์แบบอย่างเงี้ยผ่านตรงนี้
อ่าใช่
อ๋อ
แล้วก็บอกว่าพร้อมจะบริจาคเงินอะไรอย่างงี้ด้วยเออ
เหรอเหรอ
คืออาจารย์ต้องลดความอนุรักษ์นิยมบางส่วนลงเพื่อให้ทันนาซานาซาเขา stream สดเรื่องไปดวงดาวอื่นได้อาจารย์ต้องสอนสดได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ เอ
เออ
อ่า
อ
อาจารย์ก็สอนเลยแล้วมีใครถามก็ถามมาในซีบอกอะไรอย่างเงี้ยเออ
ฮะ
ผมว่าอาจารย์น่าจะเปิดช anel บอกว่าราชสำนักควรจะทำตัวอย่างไรในประชาธิปไตยยุคใหม่นะ
เออ
เอ้ย
คือสมอาจารย์สมศักดิ์เขามีสไตล์ของแกแกจะไปบอกให้แกทำอย่างนู้นอย่างนี้เขาแกไม่ทำหรอกแกไม่ทำหรอก
ใช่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 
เออแต่ว่าไอ้เรื่องการสอนนี่เห็นด้วยอยู่นะเพราะว่าคือผมก็เคยคิดว่าอยากจะไปนั่งฟังแต่ว่าคืออย่างผมมันเลยอายุเรียนมานานแล้วไง
ครับ
เขาก็ไม่ได้ห้ามนะเขาไปตัว
เออ
ไม่มีใครแก่เกินเรียน
ปกติมีเต็ม
เปล่าเราคือผม
เนี่ยเออ
เต็มห้องทุกครั้งทุกครั้ง
ขี้เกียจเดินเดินทางไงครับแต่ถ้าเกิดเราเรียนทาง
คือ
YouTube นี่มันดีมากเลย
คือตอนผมเรียนวิทยาลัยครูนะผมยังเรียนปนกับพวกอายุห้าสิบเลยเพราะว่าอะไร
เออเออ
เขาต้องไล่ครูโบราณอ่ะสมัยจบมศสามเขาก็ไล่มาสอนหนังสือแล้ว
ฮะ
อ่า
แต่เขาไล่ไปปรับวุฒิไงเขาไล่มาสอน
อ๋อบาบูธก่อน
คือนี่ผมยังคิดว่าเทคโนโลยีมันดีมากแบบมีไลฟ์สดมีถ่ายทอดสดทั้ง YouTube ทั้งอะไร
เออ ใช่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 
ถ้าเกิดมีการสอนหนังสือสดนี่มันจะดีมากเลย
ก็ไม่ต้องมีโรงเรียนสิฮะ
เออ
เออไม่ต้องมีไง
อ่าแล้วโรงเรียนจิตรลดาคุณไปไว้ไหน
คือไอ้โรงเรียนมันมันมีไว้ทำไมรู้ไหม
อ๋อไม่ใช่
เออ
มันมีไว้
มีสอนทางไกลเหมือนกัน
มันมีไว้ขายวุฒิต้องบอกว่าขายวุฒิเข้าใจขายทรานสคริปต์
แน่นอนแน่นอนแน่นอน ใช่ใช่
หรือไม่ก็
ขายเครดิต
ขายใบใบรับรองว่ามึงผ่านตรงนี้มาแล้ว
ขายเครดิตตัวเองเออ
เออเออใช่
เออ
มันต้องมีอย่างนั้นคือแต่นี่เขาเรียกว่าเอาความรู้จริงๆไงไม่ได้ไปไปเอาเกรดไง
เออ
ก็คือได้จากในเน็ตล้วนๆ
เออ เออคืออาจารย์ก็สอนแบบตามปกติแบบมีหลักสูตรการสอนตามปกติแล้วก็มาสอนทางครูดีมาก
อ่า เอาง่ายๆมีคลาสจำลองในนั้นเลยก็ได้แล้วก็มีการถามตอบจริงๆก็ได้อะไรอย่าง
อ่า อ่
แล้วก็ใ
นี้อ่ะ
า
ครจะลงทะเบียนเรียนก็โอนไปร้อย
อ่า
เออ
หนึ่งสอง
อ่
โอนไปอะไรอย่างเงี้ย
ร้อยเออเพราะมันมีสลิปนี่ลงทะเบียนเรียน
า
เออ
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 อันนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกคือใครอยากจะโอนช่วยก็อาจารย์ก็เนี่ยใส่ไปใน description ว่าเนี่ยสามารถโอนเข้ามาใน PayPal บัญชีอาจารย์อะไรก็ว่า
ใช่เพราะเพราะค่าใช้จ่าย
แล้วเราจะเรียกว่าไงการเรียนประวัติศาสตร์กับสงสารเตรียมจากฝรั่งเศสอย่างเงี้ยเหรอเออไอ้จบนอกนะเว้ย
ไป เออ อ่า
เออ
เออ
นี่ก็มีคนบอกโอ้จริงๆถ้าเป็นยุคของปรีดีธรรมศาสตร์นี่สูญเสียบุคคลที่แบบว่ามีการสอนแบบนี้ไป
ใช
น่าเสีย่ดายมากนะครับเพราะว่าไปไล่ออกด้วยข้อหาว่า
อืม
ขาดราชการแต่ว่าจริงๆเขามีเหตุผลว่า เอ่อไม่ยอมรับอำนาจรัฐประหารที่เรียกตัวเข้าไปนะครับ
ก็คนมันไม่ถูกกัน
ครับ
ก็อย่างนั้นแหละ
อ่ะ
อ่ะถ้าเราไปได้เวลาโทรหาลุง sanamluang นะ
อ่ะลุง
ครับ
sanamluang ครับ
สั้นๆก็จะได้มาถกเรื่องวันนี้เราตั้งหัวข้อคร่าวๆว่า
ดีครับ
รัชทายาทขัดแย้งกันจริงหรืออ๋อก็มันยังเป็นเทรนฮะ อ่าของแท้แน่นอนสวัสดีครับลุงทองแดงเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่นะ
เฮ้ยสวัสดีครับ
ไม่ใช่ วันนี้ละ
ลุง sanamluang ครับ
ต้องเรียกคุณ
สวัสดีครับ
เรียกลุงเนี่ยผิดหนึ่งหนึ่งสอง
อ๋อ
อ้าว
เรียกคุณทองแดง แล้วก็ต้องเรียกอย่างชัดเจน นะเรียกคุณทองแดงถ้าจะให้ดีต้องพยาค่าด้วย
เอา
มันตายไปแล้วนะ
ไม่ไม่เป็นการเสียดสีนะครับเดี๋ยวนี้เสียดสีก็ติดคุกนะครับ
ทองแดงตายไปแล้วนะ
เอาตายแล้วก็มีคนติดคุกเพราะเสียดสีทองแดงอยู่เนี่ย
เอาเหรอ
เออทองแดงตายไปสามรอบแล้ว
เอาเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกบอกว่ากูอนุญาต มึงจะเสียก็เสียไปเถอะนะกูอนุญาต มีปัญหาเจอกันชั้นสิบหก
เป็นเหมือนสมัยก่อนมีอนุสาวรีย์หมายุคนี้ก็มีแล้วนะครับจากจากย่าเหลสู่ทองแดงอะแต่งนิราศได้เลยนะครับแม่
มันหมาคนละอย่าง อย่าไปหมิ่นรอหกสิวะ รอเก้ามันเฮงซวยกว่ารอหกเยอะ
โอ้ลุงก็ไปว่าอีกแล้ว
ไอ้นั่นน่ะมันเป็นหมาเป็นแบบอย่างแล้วมีคนอิจฉาหมาก็เลยไปฆ่าทิ้ง ไอ้นี่เอาหมาให้คนมากราบเนี่ยนะ
มันก็แบบอย่างเหมือนกันปะ
ถ้าผมอยู่ตรงนั้นผมจะลุกไปเตะไอ้คนที่หมาเดินนำเนี่ยมันทุเรศ
ก็เตะแล้วก็ไปอยู่ในคุกอะนะครับ
ฮะ
เตะแล้วก็อยู่ในคุกนั่นแหละครับ
จะไปอยู่เขายิงตายนี่ไปอยู่
เขาเออเขา
อ๋อ
คุณ
ยิงตั้งแต่
อ๋อ
ก็พูด
ตรงนั้นน่ะ
เหรอเออใช่ใช่ใช่
ตายทั้งคู่แหละ
อืม
เออไอ้นั่นก็โดนก้านคอนี่ก็โดน
เอ้ยอาจจะเป็นฮีโร่ก็ได้นะครับ
ที่จริงไม่โดนหรอก
เว้ย
พี่น้องทั้งหลาย ถ้าเขาจูงหมาให้มาผ่านคุณคุณลุกขึ้นเตะกันคุณรับรองคุณไม่โดนยิงเพราะทหารตำรวจทั้งหมดมันไม่ได้ใส่ลูกปืนนะมันกลัว
อืม
ไม่มีหรอกไม่มีโดนยิงอย่างมากเขาจับเออเออดีไม่ดีมันช่วยมาลุมด้วยนะ
ไม่ใช่แล้ว
มากูว่าเกลียดมานานแล้วเหมือนกันเฮ้ย
เฮ้ย
มันอยู่ที่หินก้อนแรก ผมบอกเป็นในๆนะหินก้อนแรกนะครับ
แตกเสมอนะครับ <laughs> ก็แรก
หินก้อนแรก บางครั้งเนี่ยมันถึงจุด ถึงจุดที่มันจุดพลุขึ้นมานะพอมันลาม มันจุดติดมันจะลามไปทั่วนะครับ
ครับ
วันนี้เห็นคุณพูดว่าพี่น้อง
คือทางในฝั่งต้องพูดว่าทางวิทยุใต้ดินของฝั่งแสดงกับ มีมีเก็บเก็บตกประเด็นจากอาจารย์สมศักดิ์เจียมกับอาจารย์ประวินเมื่อวานในเรื่องกรณีว่าพี่กับน้องเนี่ยทะเลาะกันจริงหรือเปล่าหรือว่ามี ผล ผลทางการเมืองหรืออะไรยังไงหรือเปล่าแล้วก็มีอะไรจะยืนยันหลักฐานพวกนี้ได้บ้างหรือว่าเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันแล้วก็มันทำให้ไปสู่ว่ากลุ่มไหนจะประเมินแบบไหนกลุ่มไหนจะไปต่อแบบไหนอะไรประมาณนั้นนะครับผม
อืม
วันนี้ผมขอทำตัวเป็นกรรมเกินเอ้กรรมการนะ
กรรมกรออกกรรมการครับ
เออคือจะพูดให้ฟังนิดหนึ่งว่า
อืม
มีคนก็เห็นแย้ง
ครับ
อ่า
ถึงแม้ว่าผมจะเห็นคล้ายๆกับสมศักดิ์นะ
อ่า
อืม
แต่มีคนก็เห็นแย้ง
อ่า
ผมก็จะนำมาเสนอให้ฟัง
ครับ
ครับ
ดังต่อไปนี้ซึ่งเขาพูดกันเยอะมากแล้วก็เชื่อกันเยอะ
ครับผม มีข้อมูลพื้นฐานยังไงอะไรยังไงบ้าง
เออเขาบอกงี้ เขาบอกว่า อาจารย์ประวินกับสมศักดิ์เนี่ย ไม่ได้ให้เหตุผลว่าไม่ได้ขัดแย้งกันซึ่งมันก็แปลกเหตุผลมันต้องคือเหตุขัดแย้งใช่ไหม
อืม
เขาไม่ขัดแย้งจะมีเหตุผลอะไรวะก็คือไม่ขัดแย้ง เขาแย้งมาว่า
ครับ
ที่อาจารย์ประวินสมศักดิ์พูดเนี่ย ไม่ได้ยกตัวอย่าง
อืม
อืม
ที่เชื่อว่าไม่ได้ขัดแย้งเนี่ย
อ่าฮะ
เพราะเขามีคำถามว่า
ก็มันไม่มีขัดแย้งมันจะยกตัวอย่างยังไง
เดี๋ยวฟังมาดีว่า
อ่าฟังก่อนฟัง
อันนั้นพูดไปแล้วอย่าเลียนแบบดาราเว้ย
ครับ
มีลิขสิทธิ์นะ เขาบอกว่าเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ครับ
เปรมอนันต์ศิษย์เวชศิลาเนี่ย
ครับ
คุยกับทูตสหรัฐ
อ่า
บอกว่าอยากให้พระเทพขึ้น
อ๋อ
นะ เขาอ้างว่าการที่สามคนตอบอย่างนั้นถือว่าเป็นกบฏทันทีเท่ากับดูหมิ่นรัชทายาท
อืม ครับ
อืม
ถ้าไม่มีคำสั่งทั้งสามคนคงไม่กล้าพูด
อืม
อันนี้ผมขอแย้งนะผมไม่อยากให้มันยาวนะ
ครับ
เขาพูดกันจริงครับแต่เขาพูดว่า น่าจะไปบอกในหลวงให้ตั้งรัชทายาทเพิ่มหรือเปลี่ยนไปเลยเอาพระเทพขึ้น
อืม
อันนี้เพราะความเป็นห่วงนะ
ฮะ
เพราะพระเทพดีกว่าจริงๆอย่างนั้น population rate นะครับ ความนิยมชมชอบคือพระเทพถ้าแข่งเนี่ยนะ
ครับ
เหมือนขอโทษทีมวอลเลย์บอลไทยไปแข่งวอลเลย์บอลโลกมันไม่ติดหรอกเหมือนทีมฟุตบอลไทยไปเตะบอลโลกแล้วกันไม่มีทาง
ฮะ
คือพระเทพเหนือกว่าเยอะ เขาก็เลยความเป็นห่วงไม่ใช่ขัดแย้งฟังให้ดีๆนะอันนี้ผมแก้ตัวแทนสมศักดิ์เจียมนะ
ครับ
ซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับ
ผมนึกว่าแกตัวแทนพวกเปรมพวกศิษย์เสวตศิลา
ทีนี้
<laughs>
ถ้าไม่มีความขัดแย้ง ตอนลุงป่วยตอนกษัตริย์ป่วยแล้วกันนะตอนตอนภูมิพลป่วยเรียกให้มันสมยศตอนภูมิพลป่วย
เอ้ย
จนทำงานไม่ได้ใกล้ตายเนี่ย ทำไมไม่ได้แต่งตั้งผู้สำเร็จราชการทำไมไม่ทำ
คือโดยสถานะทางกฎหมายตอนนี้ต้องทำแล้วใช่ไหมครับในสภาวะนี้
เพราะอะไรคุณรู้ไหม มันไม่ใช่เขาถามว่าไม่ทำเพราะมันขัดแย้งอันนี้ก็ไม่จริงอีก
อืม
มันคนละเรื่องกับขัดแย้งนะ เพราะว่า เขายังใช้ได้เขาใช้ต่อที่เขายังไม่พร้อมคือปัญหาคือเขาไม่ได้เตรียมคนมาทำงานต่อ
อืม
เพราะ ภูมิพลเขาเก่งมากเป็นซุปเปอร์แมนผสมแบทแมนน่ะนะ
ง่ายๆก็คืออ้างภูมิพลดีกว่าอ้างคนอื่นก็เลยไม่จำ
เออดีว่าคนอื่นเขาก็ใช้ต่อครับ
ไม่จำเป็นต้องมีผู้สำเร็จอืม
ทีนี้อ้างต่อ
โอเค
การจัดงานปั่นเพื่อพ่อ น้องทั้งสองไม่เข้าร่วม หนีไปต่างประเทศ
อืม
ทำไมไม่เข้าร่วมมันเป็นเรื่องปกติคือระดับนี้นะเขาต่างคนต่างทำงานครับ
อืม
การที่ใครไปงานหนึ่งคุณดูทุกข่าวนะเขาจะไปคนเดียวไม่มีการเข้าร่วมแทบคุณไปหารูปที่อยู่ร่วมกันน้อยมากนะ
ฮะ
อืม
เป็นปกติ คือแต่ละคนมันทรงกลมอ่ะ มันมีหน้าที่มี
คือมีระบบ pattern ของการออกงานต่างๆอยู่
มันมันมีมันมีกรมของมันมันเท่ากับเป็นอธิบดีนะมันมีทีมงานมันไม่เกี่ยว
อ่าง่ายๆก็คือ ลูก ลูกทั้งสี่คนไม่ค่อยจะมาอยู่ด้วยกัน
เขาไม่อยู่ด้วยกันเขาไม่เคยกินข้าวหรอกไม่ได้ทะเลาะกันแต่เขาไม่อยู่ด้วยกันนะครับ
อ่า
ปกติเป็นอย่างนั้น
ต่างคนต่างทำงาน
วางใครวางมัน
เออเออ
ฮะ
เอามาอ้างไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเคยเห็นภาพที่มันเป็นการแสดงว่าไอ้เรื่องปั่นเพื่อพ่อเพื่อแม่แต่ละคนไม่ได้ขัดแย้งกันเพราะว่าทุกคนใส่เสื้อ Bike for Mom
ใช่
หมดเลยเสื้อเหลืองด้วย
เออคุณ
อ่า
มีมีภาพออกมามีภาพออกมาว่า
ไม่เอาเออนี่ คือ
ทุกคนใส่
ถ้าคุณบอกไม่ขัดแย้งก็อย่างคุณพอร์ตว่าถ้าคุณบอกขัดแย้งทำไมไม่มาคือมันแล้วแต่จะพูดไง
อืม อ่า
ถ้าเสียขึ้นฟ้าชายขึ้นป๋าองคมนตรีจะต้องตั้งใหม่หมด หมายถึงเครือข่ายป๋าทั้งหมดคือเป็นจะหมดอำนาจนี่จริงไหม
อืม
ผมไม่รู้และผมไม่เชื่อว่าจะเป็นเพราะว่า ข้อมูลข้อที่จริงคือว่าฟ้าชายอาศัยเปรมมาตลอดนะ
ครับ
ฮะ
จะไปยิงไอ้สนธิลิ้มก็ต้องบอกเปรมเปรมจัดการให้เปรมก็บอกประวิตร อันนี้คือข้อมูลที่ผมได้รับนะครับเพราะนั้น ผมจะแย้งว่าไอ้ที่ยกมาเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงแต่มันไม่ใช่
อืม
มันไม่ใช่องค์ประกอบจริงๆมันไม่มีผลเนี่ย
งั้นแสดงว่าคนที่บอกว่าเปรมกับเตี่ยขัดแย้งกันก็เป็นข่าวลือเท่านั้น
ไม่ใช่เดี๋ยวฟังต่อ
อืม
ผมจะสรุปว่ามันผิดทั้งหมดทุกคนนะนะ
อ้าว
ทรัพย์สินที่น้องดูแล พี่ต้องเอาคืน
ครับ
ทรัพย์สินที่ทอมดูแลเนี่ยคือสยามพารากอนไอสยามเซ็นเตอร์ของแกร้อยเปอร์เซ็นต์ดิสคัฟเวอรี่นะ และก็เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยนะนะ
อืม
ไอตรงกองใหญ่เนี่ยวังสระปทุมเนี่ย ทรัพย์สินนะที่น้องคือพระเทพดูแล
อืม
พี่ต้องเอาคืนและมีอำนาจในการใช้จ่ายคนเดียว
อืม
นับสองถึงสามล้านล้านบาท น้องคือ พระเทพกับเปรมจะยอมไหม
อืม
นะอาจารย์ทั้งสองไม่ได้เหตุผลว่าทำไมถึงไม่เชื่อ
อืม
อันนี้ผมบอกตรงๆนะครับว่า เป็นการเดาจากของเดิมว่าทะเลาะกัน
ครับ
แล้วก็มาเดาว่าจะต้องยึดซึ่งมันเป็นเรื่องของการเดาแบบตรรกะคือตรรกะย้อนไปย้อนมา
อ่า
มายกอีกอย่าง ความจริงยังมีหลักฐานอีกเช่นการแย่งชิงคนของตนเป็นผบตรสมัยอภิสิทธิ์เป็นนายกไอ้ที่จุมพลมั่นหมายกับไปประทีปฮะ
อ่า
ส่งคนเข้าไปเป็นผบสตชเนี่ยมันไม่มีเพราะว่ามันขัดกันนะ
อืม
แสดงว่าพี่น้องขัดกัน ส่งคนเข้าไปเป็นกรรมการในเทมาเสกการแย่งกันเป็นประธานจัดงานวันสำคัญทางพุทธศาสนาในปีนี้
อืม
แย่งกันเป็นเนี่ยนะ อันนี้ก็แล้วแต่นะ ทีนี้ผมมีความเห็นอย่างนี้นะ
ครับว่า
ผิดทั้งคู่
ยังไงครับ
ข้อเท็จจริงนะครับ ก็คือว่าคุณจะต้องรู้จริงๆว่ามันเป็นอะไร อย่าเดาอย่าวิเคราะห์
ก็คือต้องมีข้อมูลจริงเหรอครับ
ไม่ว่าสมศักดิ์หรือไม่ว่าฝ่ายที่เห็นด้วยนะเอาง่ายๆวันนี้ต้องขออภัยเฮียนะเฮียสุรชัย
อืม
สุรชัยจันทิมาธรเอ้ไม่ใช่สุรชัยแซ่ด่านเนี่ยนะกับน้องสมศักดิ์เจียมเทียสกุลนะ
ไม่ไม่
ครับ
คุณวิเคราะห์ได้ครับไม่เป็นไรคุณพูดไปเถอะนะ คนฟังก็ฟังเอาถือว่าเป็นรายการก่อนบ่ายคลายเครียดแล้วกัน
อืม
คุณจะกำหนดยุทธศาสตร์ยังไงก็แล้วแต่นะมันไม่ใช่
อืม
คุณต้องมีหน่วยสืบราชการลับครับ ฝรั่งเรียกว่า intelligence น่ะ
ครับ
คือข่าวกรองอ่ะข่าวที่มันสำคัญ
เหมือนซี ไอ เอ เหรอครับ
เอ เป็นหน่วยงานสำคัญคุณพอจะเดาออกนะ
ครับ
Central Intelligence Agency
อืม
ข้อมูลเป็นอาวุธที่สำคัญที่สุดนะครับข้อมูลจริงๆไม่ใช่จะเขาปล่อยไอ้พวกขอโทษนะครับบางคนที่บอกว่าตัวเองเป็นเสื้อแดงชอบเอาข่าวปล่อยมาแปะ เขาหลอกให้ก็แปะเดี๋ยวเสี่ยจะเอาลูกชายสี่คนกลับมาเป็นละการสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวงี้เดี๋ยวเสี่ยมาเนรโทษ คืออาจจะจริงผมก็ไม่รู้นะ แต่ปัญหาในตอนนี้ไม่ใช่การวิเคราะห์ ทำไมอเมริกาถึงมี ซี ไอ เอ ซี ไอ เอ ถึงกุมอำนาจที่สุด เพราะอเมริกาให้ความสำคัญกับข้อมูลข่าวกรองครับไม่ใช่ข้อมูลเฉยๆนะเป็นข่าวกรองกรองแล้วกรองอีก ซึ่งมีความสำคัญในการกำหนดยุทธศาสตร์ ขอโทษนะครับ ผู้หญิงคนหนึ่งไม่ต้องรวยมากหรอก ยังต้องจ้างทีมนักสืบเรียกนักสืบเชลยศักดิ์เอกชนเนี่ยไปสืบว่าผัวมีกิ๊กจริงหรือเปล่า
อืม
ไปเดาไม่ได้วันนี้มาเนี่ยไม่ ตามไปสืบว่ามีไหมอยู่ตรงไหนเป็นใคร อยู่กันนานแค่ไหนสม่ำเสมอแค่ไหนเลี้ยงดูปูเสือกันหรือเปล่า
อ่ะสั้นๆนะครับ
สืบเป็นเดือนขนาดเมียน้อยนะ
สั้นๆนะครับลุงมีหน่วย
อืม
intelligence เหรอครับ
ไม่มี
อ้าว
ไม่มีมันถึงต้องมีไงองค์กรปฏิวัติเนี่ยมันต้องมีหน่วยนี้ จะไปเดามั่วๆไม่ได้เพราะฉะนั้นไอ้ที่คุยไปทั้งหมดนี้นะไม่มีทั้งคู่ ถ้ามีมันจะไม่เถียงกันหรอก แล้วถ้ามีจริงเขาจะไม่มาอธิบาย บางครั้งผมฟันธงเพราะผมเชื่อแหล่งข่าวผมจบ ผมมีแหล่งข่าวอาจจะโกหกตลอดก็ได้นะ ตั้งแต่เขียนในเรื่องคอกมงคอกมาสารพัด
แต่คนทุกคนก็บอกว่ามีแหล่งข่าวนะครับ
เออใช่
มันก็อยู่ที่แหล่งข่าวคุณมีคุณภาพไหมมันเป็นแหล่งข่าวประเภทไหนคือพูดมาทั้งหมดนี่ โกหกทั้งหมดเลยคือไม่จริงอ่ะ ลุงสมชายตายแล้วตายแล้วพูดมาร้อยครั้งแล้วแหล่งข่าวผมบอกว่าไม่เคยบอกว่าตายนะ แหล่งข่าวผมไม่เคยบอกว่าตายแหล่งข่าวผมไม่เคยบอกว่าพี่น้องทะเลาะกันไม่เคยพูด
อืม
แหล่งข่าวเพราะว่าเปรมกับประวิตรมันจับมือกัน
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันอาจจะทะเลาะกันบ้างเออเดี๋ยวมาต่อเรื่องเปรมประวิตร
เมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้ลุงบอกว่าไม่มีแหล่งข่าวแล้วเมื่อกี้ลุงบอกว่าลุงมีแหล่งข่าวนี่คือยังไง
ไม่ใช่ครับ แหล่งข่าวกับหน่วยสืบราชการลับคนละอย่างนะ
ข่าวผมเมื่อกี้พูด ตรงๆมา อ๋อไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนหน่วยสืบที่ต้องสืบจริงๆนะ
สืบจริงๆนะ
สืบจริงๆ สายลับนี่ค่าตัวโคตรแพงอาวุธสำคัญที่สุดคือสายลับนะครับ พี่น้องทั้งหลายแหละอย่าไปคิดซื้อปืนอากงอาก้าซื้อเอ็มไม่ต้องซื้อ อาวุธสำคัญที่สุดคือการเป็นหน่วยข่าวครับ
อืม
คุณจะต้องให้รู้ว่าพี่น้องทะเลาะกันจริงไหมถ้าคุณรู้ตรงนี้นะโอเคประวิตรกับเปรมทะเลาะจริงไหม วันวันมันทำอะไรเจ็ดวันมันทำอะไรวันจันทร์อังคารพุธมันทำมันอยู่ที่ไหน เมียน้อยกิ๊กมันอยู่ตรงไหนมันทะเลาะกับใครมันชอบใคร ใครเป็นผัวใคร หมายถึงผู้ชายนะครับเออ ไอเมียไม่สำคัญหรอกใครเป็นผัวใครยังไงชอบอะไร จะไปจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไม่พอใจเรื่องอะไร แล้วจะโดนสะกิด อารมณ์ตาปามอยู่ที่ไหนอะไรที่ทำให้มันโกรธ
อืม
คุณสามารถยุให้มันฆ่ากันได้แต่คุณจะต้องแม่นเป๊ะนะ รู้เขารู้เราร้อยศึกบ่พ่ายนี่คือคาถาของ ซี ไอ เอ นะครับ
อืม
ไม่ใช่ซุนวูนะ ซี ไอเอ
อ่าไม่ใช่
เอามาใช้แล้ว ซี ไอ เอ เข้ามาใช้เขาถึงมี Central Intelligence Agency คือ อันนี้แหละครับ ซี ไอ เอ ก็คือความหมายรู้เขารู้เราร้อยศึกบ่พ่ายคุณจะต้องรู้ข้อจริงจริงๆต้องมีหน่วยสืบจริงๆไปอยู่ตรงนั้นจ้างคนพยาบาลไปสืบไปฟังมันอยู่ชั้นสิบหกมันตายแล้วยัง
อืม อืม
คุณต้องมีหน่วยสืบต้องจ้างคนไปสืบอ่ะ คุณต้องมีคนไปสืบจริงๆนะแล้วคุณจะได้มาเถียงกันแล้วคุณได้ไปวางแผนถูก คุณเชื่อว่าเขาขัดแย้งโดยยกนั้นยกนี่นะ ผมเชื่อไม่ขัดแย้งผมยกเยอะกว่าคุณอีก
อืม
และผมยกว่าคุณทั้งสองคนนี่มั่วทั้งคู่ได้เยอะกว่าคุณอีก
อ้าว ยังไงครับ
ผมหักได้หมดแล้วคุณพูดมาผมก็หักคุณบอกว่าไม่ขัดแย้งผมก็หักได้มันเป็นการโต้วาทีครับไม่ใช่การทำสงคราม
อืม
การวิเคราะห์มันจะมีต่อเมื่อเรามีข้อเท็จจริงแล้วถึงจะวิเคราะห์
อืม
การวิเคราะห์ข้อเท็จจริงเนี่ยไม่มีนะครับผมบอกคุณ
งั้นสรุปว่าตอนนี้คือฝ่ายเสื้อแดงที่กำลังสู้กับฝ่ายนู้นอยู่คือเราไม่มีตรงนี้ใช่ไหมครับ
ไม่รู้มีไม่มีแต่ถ้าสังเกตไม่มี
อืม
ทักษิณพูดประโยคนึงนะ รู้น้อยพูดมากรู้มากจะไม่พูด คุณจะรู้ยากเพราะคนที่รู้มันจะไม่พูดพูดไม่ได้ ไอ้คนที่พูดพูดล้นของผมเนี่ยส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องครับพูดไปตามเรื่อง คือข้อเท็จจริงมันมีเราไม่รู้เราก็พูดอ้อมไปอ้อมมา ข้อเท็จจริงมีอยู่อย่างเดียวนะแต่คุณพูดได้ร้อยข้อซึ่งมันไม่จริงเลยอาจจะใกล้เคียงใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้น เราเพียงแต่พูดบางอย่างได้
ครับ
แต่ข้อเท็จจริงจริงๆนะคุณอย่าไปเดา
ไฟเย็นพบประชาชน